สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ เอ่อวันนี้เจ๊ตังมา ไปทำธุระมาที่ กาฬสินธุ์นะคะท่านผู้ชมพาคุณยายบัวไปทำธุระมาที่กาฬสินธุ์นะคะ วันนี้เป็นทางผ่านนะคะ เจ๊ตังก็เลยจะเข้า ขอโชคลาภกับปู่พาดงขวาง ตอนนี้เป็นเวลา ห้าโมงสี่สิบนาทีนะคะท่านผู้ชมมาแล้ว เอ่อ เอาธูปเอาเทียน ธูปเทียน อยู่ไอคอนโซลหน้ารถมีอยู่นะคะ เดี๋ยวพอดีเราจะเอาธูป ธูปเทียนอยู่คอนโซลหน้ารถนะคะท่านผู้ชม ไปจุด ขอโชคลาภกับปู่นะคะ ท่านผู้ชม วันนี้ก็ เอ่องวดที่แล้วก็ ยังไม่โชคดีนะคะงวดนี้เราอาจจะโชคดีก็ได้นะคะ ท่านผู้ชม ตรงนี้เป็นสถานที่เอ่อศักดิ์สิทธิ์นะคะท่านผู้ชม เป็นศาลของปู่หลวง เป็นศาลหลวงปู่พาดงขวางนะคะ เอาคุณยายเจ้าวายระบอก เจ้าเสียงเสียมสีระบอก ศาลหลวงปู่พาดงขวาง มองนี้แล้ว เอาเนาะยายบัว ที่เห็นเจ๊บาก็เคยถึกเลขมองนี้เนาะตะกี้เนาะ
เคยถือเลขอยู่นี่แล้วเจว่ากับยายนาคเจว่า
จ้ะ เจ้าเคยถึกบ่
ว่าในถือบ่ได้มาจากเธอบ่สาวก็มา
เจ้าเจ้าได้เซียมซีตัวใดบางหัน
สิบแปด
หนึ่งแปดโอ้ยพุ่นเจ้าได้ตัวใดก็ เต้างอยเมื่อวานนี่ไหม
สองสองศูนย์
สองเมื่อวานได้สองสองศูนย์เนาะที่เต่างอยเนาะ อันนี้ได้วันนี้ได้สิบแปดนะ เดี๋ยววันนี้เจ๊ตังก็จะเข้าไปเสี่ยงโชคลาภนะคะ ท่านผู้ชม จังใดก็ติดตามกันค่ะท่านผู้ชมเราอาจจะ มีโชคในงวดนี้ก็ได้นะคะสำหรับ ศาลหลวงปู่พาดงขวางนะคะ ท่านผู้ชม
ภูพา เขาคือหวยได้อันนี้เขาเอาสร้างเอาอัน
เออเอาตะกอนจะเห็นอยู่บ่ศาล
นี้มาถวาย
บ่บ่ตะกอนจะเคยเห็นศาลล่ะว่าตอนที่ยังบ่ทันได้เป็นศาลใหญ่
เคยเห็น
เป็นจังได
การน้อยๆอย่างแล้ว
เขาว่าอยู่มองผุนได้ผุนมองแดงๆ
เออ
คุณแม่
เออคุณล่ะ
ยาย เนาะเขาเลยย้ายมาอยู่พีเนาะ
มองเก้าเออ
นี่เห็นว่าคนถือเลขหลายมาแต่ว่าเฮาหายังบ่มีโชคจักเทื่อ
เออ
เนาะ
เขาเอามาถวายบริวาร
อธิษฐานแล้วบ่
อธิษฐานแล้ว
อธิษฐานว่าขอขอโชคบ่งวดนี้เจ้าอ่ะ ไปท่านผู้ชม
ขอโชคมื้อนี้น่ะ
ค่ะ
เพราะว่าผ่านไปผ่านมาก็บ่เคยมาแวะจักเทื่อมื้อนี้น่ะถือว่า
เนาะ
บุญมีเด้ได้แวะมื้อนี้เออ
บุญมี แม่นแม่ค่ะอาจารย์ใดก็ฝากไว้ด้วยค่ะ ของคุณยายบัวตัวไหนนะ
หนึ่งแปด
หนึ่งแปดค่ะท่านผู้ชม ออกไปแล้วนะเฮ้ยวังหันแปดหนึ่งหนึ่งเนาะ <laughs> วันนี้หนึ่งแปดอ่ะ อ่ามันออกอาจจะออกตัวเดิมก็ได้นะคะ ฝากไว้เป็นแนวทางเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เฮาก็ขาดบ่ได้ตัวเนาะไฟแช็กธูปเทียนเฮาต้องเตรียมมาพร้อมนะคะ เอาปาด เพิ่นกินอีหลีตัวนี้น้ำแดงนั่นเห็นบ่น่ะ บ่เหลือเลยเห็นบ่ พี่น้องบ่แม่นเว้าได้นั่นน่ะ
หมดเนาะ
เห
หมดเด้
แสดงว่าเพิ่นรับรู้เนาะนั่นน่ะเนาะยายบัวเนาะ
อืมหิวหมดหมดเกลี้ยงได้สุขวดเด้
เอา ปาด หมดทุกขวดค่ะท่านผู้ชมนะคะ สังเกตดูนะคะ เจ๊ตังก็มาวันนี้แหละเพิ่งสังเกตปู่เอ้ยมื้อนี้มาขอโชคลาภอีกเด้อค่ะ ถ้าลูกหลานเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่บ่ถูกใจทักท้วงกะขอโทษขออภัยขอขมาลาโทษเนาะ มื้อนี้ผ่าน
คันเออคันลูกหลานไปบ่ถือก็ได้
ค่ะ ค่ะ
ก็ขออโทษขออภัย จะถือโทษโกรธลูกหลานเถอะมื้อนี้ลูกหลานสิมาขอโชคขอลาภมาบนบานศาลกล่าวไว้ถ้าลูกหลานถือลูกหลานก็สิมาแก้บนคือเก่า ก็สิได้กลับมาอีก
มื้อนี้มาขอโชคลาภน้ำเพิ่นอีกหน่อยใหญ่เจ้า
จ้า
งวดที่แล้วก็ถือว่าถึกอยู่ได้ของเยโบเห็นอยู่บ่เยโบว่าอันอีหยังก็นึงนึงแต่ว่า
สิบเอ็ด
บ่ได้เอาลงคลิปให้ท่านผู้ชม เบิ่งนะคะ ก็ไม่ได้เอาลงคลิปให้ท่านผู้ชมดูนะคะ คุณยายก็เลยจะมาขอโชคงวดที่สองเนาะคุณยายเนาะ
จ้า
ได้ไปแล้วนะคะหนึ่งแปดนะคะ ของคุณยายบัวนะคะ ท่านผู้ชม พอดีคุณยายแกมาไอ้นี่ก่อน เอาแอดมินได้ตัวไหน
เลขเก้าตัวเดียว
ฮะ เอาเลข
แม่นว่าใหญ่
ได้เลขเก้า
เลขเก้า
เสี่ยงอีก
ได้เลขเก้าบ่
เออมันได้ตัวเดียวเสี่ยงอีก
เอาตัวเดียวเขาว่าขายเฮ้ย <laughs> เอาตัวเดียวเขาไม่ขาย ได้ตัวไหน
หนึ่งแปด
อ่ะตัวเดียวกัน
เอา ก็ได้หนึ่งแปดคือกันบอกกัน
ตัวเดียวกันเลย
ฮะตัว
เชื่อนะ
ตัวเดียวกันกับของยายบัว
หนึ่งแปด
อ่าตัวเดียวกันสิบแปดน่ะ
ได้หนึ่งแปด
ได้หนึ่งแปดค่ะท่านผู้ชมตัวเดียวกันเลยกับเอ่อของคุณยายบัวนะคะ แม่นอยู่บ่เฮ้ยเออแม่นอยู่สัตว์อยู่หนึ่งแปดนะคะ
สิบแปด แมนสิบแปดตัวเดียวกัน
พี่เชียร์
ตอนนี้เราก็จะจุดธูปนะคะ ท่านผู้ชมขอพรโชคลาภกับปู่พาดงขวางนะคะ เพิ่งก็รู้นี่เพิ่นเนี่ยผู้ใดน้ำแดงมาถวายเพิ่น รับรู้ไหมกินจนหมด
เอาผ่านมาเขาก็บ่ได้ตั้งใจนะ
เนาะ
มือไม้เขาจังมาก
เออ มันมันมันต้องซื้อติดรถไว้นะ เนี่ยเขามาเขาก็ได้ถวายเพิ่นรถนะ อันนี้เราก็ ด้วนเนาะ ค่ะท่านผู้ชมจังใดก็แล้วแต่เด้อปู่มื้อนี้ลูกมาขอโชคลาภเนาะอันใด ตัวใดเด็ดตัวใดดังตัวใดดีก็บอกเจ๊ตังแน่คัน จังใดกับเธออันผู้อยากไปหาอยู่เฮินบอกตัวเด็ดๆให้เจ๊ตังก็บอกแม่แต่ว่ามื้อนี้หาที่ขอเสี่ยงเซียมซีก่อนค่ะ ขอเสี่ยงเซียมซีก็เด้อปู่บอกแนวทางโชคลาภอีกแน่ค่ะในงวดวันที่ หนึ่งกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนี้นะคะ ถ้า เอ่อเจ๊ตังโชคดีนะคะ เจ๊ตังก็ ผู้อยากได้อย่างก็คือให้ผู้ไปเข้าฝันไปเข้าฝันค่ะบอก นะคะว่าปู่จะให้เจ๊ตังเฮ็ดจังไดเนาะ สิได้มีโชคลาภ
เดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่าเจ๊ตังจะได้เป็นตัวเลขตัวไหนนะครับท่านผู้ชมได้ตัว ได้ตัวเหมือนกันกับ คนก่อนหน้านี้บ้างหรือเปล่านะครับ
เอ๊ะสองศูนย์บอก สองศูนย์นะเนี่ย
อืมสองเจ็ด
ใช่ไหม
สองศูนย์
สองศูนย์จะไปสองเจ็ดได้ไง
สองศูนย์หรือเก้าศูนย์สองศูนย์เหรอ
ไม่เก้าศูนย์ไม่มีหรอก ซี เอ็ม ซี แต่มีแต่สองศูนย์เอาตัวเดียวนี่แหละ
เออเหรอ สองศูนย์
เอาสองตัวนี้ก็พอแล้วสองศูนย์นะคะท่านผู้ชม
อ๋อ
คือว่าคิดว่าปู่ให้แล้วนะคะสองศูนย์ เนาะยายบัวเนาะยายบัวเอาเมื่อวานนี่ก็ได้สองศูนย์ได้เตาหง่อย
จ้ะ สองศูนย์เมื่อวานนี่สองสองศูนย์
เมื่อวานยายบัวก็ได้สองตรงนี้ก็เป็นบริเวณด้านหน้านะคะท่านผู้ชมสำหรับใครที่จะมานะคะ ขอพรโชคลาภกับ ศาลหลวงปู่พาดงขวางนะคะก็ อยู่ที่สวนป่าอำเภอสมเด็จเนาะคุณใหญ่
จ้ะ
อำเภอสมเด็จนะคะ สวนป่าสมเด็จอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ทางเข้าไปกาฬสินธุ์นะคะ เลยสมเด็จออกมานะคะถ้ามาจาก
สร้างสมเด็จสมเด็จกาฬสินธุ์
เออเส้นทางสมเด็จกาฬสินธุ์เนาะ เจ๊ตังได้สองศูนย์ค่ะท่านผู้ชมเนาะคุณใหญ่
จ้ะ
เจ้าได้หนึ่งแปด
ได้หนึ่งแปด
เมื่อวานนี้นะเท่าไปเต้างอย
สองสองศูนย์
เต้างอยพอได้สองสองศูนย์ค่ะท่านผู้ชมเนาะวันนี้เจ๊ตังพอได้สองศูนย์มานี่ ก็จะไปหาซื้อไว้ที่สองศูนย์
จ้ะ
อ่า
แล้วก็อัน
เออ ฮะ
อันพ่อประกำก็ได้คือกันบาท
หนึ่งแปด
หนึ่งแปดคือกันตัวเดียวกันซ้ำ
ค่ะ แอดมินได้หนึ่งแปดพี่น้องค่ะโชเฟอร์ได้หนึ่งแปดคุณยายก็หนึ่งแปดนะมัน ขอปู่พานี่เนาะ
จ้ะ
ตัวเลขซ้ำกันเดี๋ยวงวดที่แล้วนะคุณยายอะไรนะบอกว่า
สิบเอ็ดสิบเอ็ด
ตัวเลขหนึ่งหนึ่งโชคดีได้หนึ่งหนึ่งเนาะเจ้าเนาะ
จ้ะ
เออ งวดนี้มาเอาอีกพี่น้องนะคะอันนี้ก็ตามคุณยายบัวงวดที่สองนะคะท่านผู้ชม แต่ว่าตามมาจากเต่างอยแล้วก็ตามมาตรงนี้ด้วยถ้าใครดูคลิปก็ เข้าไปดูเลยนะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หน่อยเดี๋ยวจะตามดูซิว่างวดนี้คุณยายบัวจะโชคดีไหมนะคะ
<laughs>
<laughs> เนาะยายเนาะ
จ้า
อ่ะขอให้โชคดีนำกันเด้อพี่น้องสุขุสุขคนนะคะเนาะ
จ้า
เดี๋ยวเราจะตามเจษฎาชาแนลนะคะท่านผู้ชม
อันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมมาที่นี่นะครับ แล้วก็มา ไหว้ที่ศาลหลวงปู่พาดงขวางนะครับ ก็เคยเห็นแต่ในคลิปของเจ๊ตังเจ๊วา แล้วก็ เคยเห็นน้องมิมี่ใช่ไหมมาที่นี่
ใช่ ใช่ค่ะ มองนี้นั่นญาติพี่น้องของเจ๊ตังค่ะ เจ๊ว่า ผู้ก้อม ยายนาคยายบัวก็เคยมีโชคจากตรงนี้นะคะ
เดี๋ยวจะผมจะพาท่านท่านผู้ชมนะครับมาลอง เสี่ยงโชคหาตัวเลขเพื่อจะเป็นแนวทางสำหรับใครที่จะนำตัวเลขมาเสี่ยงโชคในงวดของวันที่หนึ่งกันยายนที่จะถึงนี้เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเสี่ยงเซียมซี
ตามเจษฎาเลยนะคะงวดนี้ท่านผู้ชม
หนึ่งห้าไหม
มองไม่ชัดอ่ะ เออใช่ใช่เป็นหนึ่งห้าค่ะ เป็นหนึ่งห้าค่ะ
หนึ่งห้านะครับ
ใช่ค่ะหนึ่งห้า หนึ่งห้า อาจจะมอง
ใครที่ดูอยู่ก็ฝากไว้เป็นแนวทางเลือกนะครับใครที่จะนำตัวเลขมาเสี่ยงโชคในงวดของวันที่หนึ่งกันยาที่จะถึงนี้นะครับผม
หนึ่งห้านะคะท่านผู้ชม
แต่ดูไม่ค่อยจะชัดนะแต่เป็นหนึ่งห้า
น้องเจษฎา อ่า ใช่ใช่เวลาเออมันแบบว่าเมจิกมันอาจจะเลือนนะคะ แต่ว่าถ้าเราส่องด้วยตาเปล่ามันจะเห็นชัดเจนนะคะ โอเค
แต่ว่าเมื่อกี้เมื่อกี้อะไรนะพี่เชียนได้หนึ่งแปด
หนึ่งแปด
แม่ก็ได้หนึ่งแปดใช่ไหม
ใช่หนึ่งแปดกับหนึ่งแปดตรงกันเธอได้หนึ่งห้าเอ้า
อาจจะมีหนึ่งใช่ไหมอาจ
แสดงว่า อาจจะมีหนึ่งกลับมาหรือเปล่าเธอ
อาจจะมีหนึ่งก็ได้นะงวดที่จะถึงเนี่ยเพราะว่าเพราะว่าในคลิปของอ่า
เนาะ อาจจะมีหนึ่ง
อ่าน้องอ่า น้องเทวิน
เทวินเทวินเทวิน
เทวินบอกเป็นหนึ่งหนึ่งสามศูนย์นะครับ
ใช่
นะครับฝากไว้สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่ชมอยู่นะครับผม
ค่ะ
ใครที่จะเสี่ยงโชคในงวดของวันที่หนึ่งกันยายนที่จะถึงนี้เนาะ
จ้ะ
ก็สามารถนำมาเป็นแนวทางได้นะครับผมเพราะว่าผมก็เพิ่งมาที่นี่เป็นครั้งแรกนะครับแล้วก็ขอ บนบานกับเจ้าปู่
หลวงปู่พาดงขวางค่ะเจ
หลวงปู่พาดงขวางนะครับ
ใช่ค่ะ
เพื่อขอโชคลาภสำหรับท่านผู้ชมแล้วก็ตัวผมเองนะครับผม
ขอให้แฟนคลับท่านผู้ชมทุกท่านเข้ามาติดตามนะคะ ได้โชคลาภกันทั่วหน้านะคะ
ครับ
ออกแล้วเสียงอีกละสามออกหมดคือเก้าออกจากเบาอะกันว่าสามศูนย์บ่
แสดงว่าเขาบ่ให้เพิ่นวะเนาะ อ่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะสำหรับใครที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ใครที่ตามเจ๊ตังมาขอโชคลาภที่ศาลปู่ศาลหลวงปู่พาดงขวางนะคะสำหรับเส้นทางนี้นะคะ มีคนเคยถามเจ๊ตังบอกว่าเส้นทางตรงนี้เอ่ออยู่ตรงไหนใครอยากจะมา อยากจะมาเสี่ยงโชคลาภด้วยก็คือเส้นทาง เอ่อ สมเด็จกาฬสินธุ์นะคะ ท่านผู้ชมถ้ามาจากกาฬสินธุ์เนี่ยอยู่ฝั่งซ้ายนะคะ ถ้ามาจากกาฬสินธุ์อยู่ฝั่งซ้ายก่อนที่จะถึงสมเด็จนะคะ ก็สำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมาแวะมากราบไหว้ขอพรโชคลาภได้นะคะ ท่านอาจจะเป็นคนที่โชคดีในงวดต่อไปนี้ก็ได้นะคะ ก็วันนี้นะคะก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ใครที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ก็ขอกำลังใจจากท่านผู้ชมหน่อยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เอ่อเป็นกำลังใจให้เจ๊ตังด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆนะคะ ในงวดวันที่หนึ่งกันยายนนี้พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เดี๋ยวยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ